นะครับ ส่งงานนะครับ Sorotec Revo 2 รุ่นยอดฮิตนะครับ On Off Grid นะครับจอสัมผัสนะครับตัวนี้ ก็คือตัวที่ถ่ายให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตัวที่บอร์ดช็อตหนักคาปาระเบิด กระจายนะครับก็คือน้ำแตกกระจายเต็มเครื่องเลยก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ลูกค้าส่งมา2เครื่องนะครับให้บอกว่าให้ยำรวมกันนะครับก็เอาเมนบอร์ดตัวนั้นนะครับเอาเมนบอร์ดอีกเครื่องนึงนะครับที่ C ไม่ได้ระเบิดนะครับเอาตัวนั้นซึ่ง C ไม่ได้ระเบิดแต่ว่า IGBT กับ MOSFET ช็อตหนักนะครับเอาเมนบอร์ดตัวนั้นมาซ่อมนะครับแล้วก็ เอาบอร์ด boost MPPT ของเครื่องนั้นมาซ่อมเหมือนกันนะครับก็คือยกเครื่องนั้นมาใส่เครื่องนี้นะครับ นี่นะครับบอร์ด MPPT บอร์ด MPPT ตัวเดิมมันนะครับ ก็ไม่นะครับ ก็เรียกได้ว่าสลับชิ้นส่วนเฉยๆแต่สลับมาแล้วก็ต้องซ่อมอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันพังทั้ง2เครื่องนะครับแต่ เอาไอที่พังน้อยมาซ่อมนะครับไอที่พังหนักเกินไปก็ ซ่อมไม่คุ้มก็ไม่ต้องซ่อมไปนะครับ ก็อย่างที่เห็นแหละนะครับสภาพนะสภาพมันค่อนข้างที่จะ ซ่อมไม่คุ้มแล้วแหละแบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใช้งานได้นะครับตอนนี้กำลัง test run อยู่เหมือนเดิมนะครับโหลด แล้วก็นี่สายเวฟนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า หนักหนาสากรรจ์นะครับที่จริงซ่อมเสร็จไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแต่ เจ้าบอร์ด MPPT ตัวนั้นนะครับที่มันโดนน้ำยานะครับโดนน้ำยาของคาปา ฟุ้งกระจายใส่นะครับระเบิดโดนคาปาระเบิดใส่นั่นแหละนะครับทำให้บอร์ดมันช็อตหนักนะครับ IGBT ช็อตไม่เหลือภาค power supply ของบอร์ด MPPT ก็ช็อตก็เรียกได้ว่าช็อตหนักพอสมควรนะครับก็ต้องรื้ออะไหล่ใหม่กันยกใหญ่นะครับแถมยังต้องจับไปอาบน้ำขัดสีฉวีวรรณนะครับตากแดดไว้ทั้งวันนะครับตอนนี้เพิ่งจับมาใส่นะครับก็ test การใช้งานก็ ทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับก็น่าจะประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับก็เรียกได้ว่า ก็เหมือน <laughs> ว่าไปก็เหมือนซ่อม2เครื่องนะครับในเครื่องเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับคิดราคาลูกค้าเครื่องเดียวก็พอนะครับ ก็เอาให้มันใช้ได้นะครับแต่ที่จริงแล้ว ดูไปดูมามันเหมือนซ่อม2เครื่องนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะครับมาอัปเดตงานนะครับบางคนติดตามงานว่าที่ถ่ายไปรอบที่แล้วนะครับเครื่องนั้นมันจะรอดไหมนะครับเครื่องนั้นก็คือเครื่องนี้แหละนะครับรอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้งานได้นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ